นี่ฮะ ดูครับเพื่อนๆทุกคนนี่ฮะนี่ พอระดับน้ำสูงขึ้นมาปลาตะเพียนเหล่านั้นก็จะกัดกินพวกใบหญ้าพงเหล่านี้นะครับดูฮะนี่ฮะ ปลาตะเพียนเป็นปลาที่ชอบกินพืชสดๆประมาณนี้นะครับผมนี่ฮะและอีกเป็นพืชหนึ่งชนิดที่ปลาตะเพียนธรรมชาติชอบมากๆนะครับผม เนี่ยฮะ เป็นหญ้าพงเขาจะเรียกว่าตามภาษาชาวบ้าน เขาจะเรียกกันว่าหญ้าพงนะครับผมเนี่ยฮะ มีใครเคยเห็นบ้างนะฮะ มีเพื่อนๆพี่ๆนักตกปลาท่านใดเคยเห็นบ้างครับ เนี่ยฮะคือหญ้าพงนะครับผมเนี่ยฮะเป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่ปลาตะเพียนชอบกินมากๆกับพืชชนิดนี้กับหญ้าชนิดนี้ นะครับเนี่ยฮะคือหญ้าพงเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าปลาตะเพียนมันชอบจริงหรือเปล่า นะครับผมเนี่ยฮะ มานะครับทุกคนเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าปลาตะเพียนมันกินจริงหรือเปล่าอ่านะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ นะครับผมนี่ฮะ หญ้าพงหรือว่ากอพงที่มันเฟื้อยลงไปกับน้ำแบบนี้ นะครับผมเห็นไหมฮะ ถ้าหากระดับน้ำ สูงขึ้นมาถึง ใบหญ้าพงเหล่านี้ปลาตะเพียนก็จะมาแทะ กัดกินพวกใบหญ้าพงเหล่านี้นะครับผมเนี่ยฮะหญ้าพงที่มันแทงยอดขึ้นมานะฮะจากกอมันอยู่ฝั่งตรงนี้นะครับผม เนี่ย มันจะแทงยอดขึ้นมา แม้แต่ใบนิดนึงก็ไม่เหลือ นะครับ ถูกปลาตะเพียนเหล่านี้แทะกินซะจนหมด นะครับนี่ฮะแผลใหม่ๆเลย เนี่ยฮะนี่ คือโดนกัดโดนแทะจากปลาตะเพียนนะครับเนี่ยฮะที่มันแทงยอดขึ้นมาใบไม่เหลือเลย มันจะแทงยอดเลื้อยลงไปกับน้ำแบบประมาณนี้ นะครับเนี่ยฮะ นี่ ใบไม่เหลือแน่นอนเพราะว่าพวกปลาตะเพียนเขาจะมาแทะมากัดกินพวกใบหญ้าพงเหล่านี้เขาชอบมากๆดูฮะทุกคนเนี่ยฮะสดๆใหม่ๆเลย เนี่ยฮะเพิ่งจะแทะไปเนี่ยฮะ นี่ ปลาตะเพียนจะชอบกินเวลาน้ำขึ้นสูงระดับน้ำทะเลหนุนสูงหน้าแม่น้ำปราจีนบุรี นะครับ เนี่ยฮะ ถ้าหากน้ำทะเลน้ำนี้มันหนุนสูงขึ้นน้ำก็จะอยู่ระดับที่ หญ้าพงเหล่านี้มันเฟื้อยลงไปอยู่กับน้ำเขาก็จะมาแทะมากัดกินพวกหญ้าพงเหล่านี้ปลาตะเพียนชอบมากๆนะครับทุกคน นี่ นะครับ นี่ฮะนะเดี๋ยวตามผมมาอีกเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกว่ามัน กินเยอะขนาดไหนนะครับ นี่ฮะเห็นไหมทุกคนนี่ฮะ หญ้าพงที่มันเฟื้อยๆลงมาอย่างนี้นะ นะครับ เนี่ยฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู ลงมาแค่ไหนก็โดนแค่นั้นนะครับผมนะฮะระดับน้ำขึ้นสูงแค่ไหนพวกปลาตะเพียนก็จะไล่กัดกิน พวกใบหญ้าพงเหล่านี้นะครับเนี่ยฮะทุกคน เนี่ยฮะ นี่ ผมจะให้ดู นะครับ นี่ฮะ นี่ มันเป็นอะไรที่ชอบมากๆนะครับปลาตะเพียนธรรมชาติปลาตะเพียนแม่น้ำปราจีนบุรี นะครับผมนี่ฮะ พวกยอดอ่าหญ้าพงที่มันแทงออกมาแบบนี้ไม่เหลือแม้แต่ใบนะครับผม นี่ฮะ นี่ ใบที่มันเฟื้อยๆลงมานะครับผม นี่ฮะทุกคน นี่ เฟื้อยลงมาระดับน้ำขึ้นมาสูงถึงใบมันใบหญ้าพงเหล่านี้ปลาตะเพียนก็จะขโจนกัดกิน นะครับผมเพราะว่าเป็นพวกปลาที่ชอบกินพืชสดๆนะครับปลาตะเพียน ธรรมชาตินะครับผม เนี่ยฮะนี่ก็เป็นชุดตกปลาตะเพียนเหมือนกันที่ผมเตรียมมานี่คันเบ็ดผมนะครับ เป็นคันในตำนานเลยนะครับผมทุกคนทุกคน เนี่ยฮะ ผมจะรอให้น้ำขึ้นอีกสักนิดหนึ่ง นะครับ น้ำระดับน้ำตอนนี้กำลังขึ้นนะครับผมนะ เที่ยงแล้วล่ะตอนนี้เวลาเที่ยงตรงพอดี นะครับ นี่ ผมจะตกช่วงเวลาน้ำขึ้นนะครับผมเราจะมองเห็นได้ง่ายมาก นะครับ เวลาน้ำขึ้น มองเห็นได้ง่ายได้ง่ายมากๆเวลาน้ำขึ้นมาปลาตะเพียนเขาก็จะมากระตุกกินใบหญ้าพงเหล่านี้ นะครับเราค่อยหย่อนใส่ ผมก็จะเกี่ยวใบหญ้าพงหรือว่าใบสลอด นะครับผม นะฮะ นี่ทุกคนเข้ามาดูใกล้ๆครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ฮะ เห็นไหมฮะทุกคน เนี่ย ไม่ใช่ใครที่ไหนตัดนะครับ ใบหญ้าพงเหล่านี้นะฮะ โดนปลาตะเพียนกัดทั้งนั้นเลย นะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะทุกคนนะฮะเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะเพื่อนทุกคนดูนะครับ ว่ามันแทะมันกัดขนาดไหนปลาตะเพียนกินนะฮะ ระดับน้ำขึ้นมาถึงตรงไหนมันก็จะกัดกินตรงนั้นดูครับทุกคนดูฮะดูใบหญ้าพงนะ ที่โดนปลาตะเพียนเหล่านี้กัดนะครับผม นี่ฮะ นี่ ดูนะครับนี่ฮะถ้าระดับระดับน้ำขึ้นมาสูงประมาณนี้ก็เห็นละ นะครับนี่ฮะยอดหญ้าพงที่มันแทงลงมาแบบนี้ ไม่เหลือใบต่างๆนะครับผม นะฮะยอดอ่อนๆยังโดนแทะเห็นไหมฮะทุกคนนะฮะนี่ นี่ฮะ นี่มันเป็นอะไรที่ชอบมากๆปลาตะเพียนกับ ยอดหญ้าพงหรือว่าใบหญ้าพงนะครับผมนะฮะนี่